ไปเมียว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 ลูก เมียวเมียวกินนมมั้งกินนมเล็กกินนมนมเออไป สุดหล่อของแม่กินนมนะครับมา อันนี้รถมันก็เลยไปอ่ะอ่ะ บีบแล้ว เลอะหมดแล้วค่อยๆกินค่อยๆกินจมูกเลอะหมดแล้วลูก อืม จะขยับนิดนึงอ่ะอืม อืม ค่อยๆกิน อืม ดีไปนะลูกนะแม่ปีนให้หนูเนี่ยอ๋อเสือดำบุญหลง สุดหล่อของแม่ อืม แม่ปุ๊บมาปั๊บ มาวันเรียกก็ไม่ค่อยจะยอมออกมา บุญหลงกับขนมแม่มิโอครับผม สุดหล่อของแม่กินฟรีใหญ่เลย หล่อทุกวันไม่มีวันไหนที่บุญหลงไม่หล่อ หล่อเข้ม เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ปีให้เดี๋ยวแม่ปีให้ อืม จ้ะ แป๊บนึงอ่ะแผลบแผลบแผลบ เรียกแผลบแผลบ โอ้ยฟินใหญ่เลยนะลูกชายแม่คนเนี้ย อืม อืม อ่ะหมดแล้วครับหมดแล้ว อืมเดี๋ยวดูดิมีมั้ยเดี๋ยวแม่รูดให้รูดรูดรูดใจเย็นๆใจเย็นลูก อืมอืมรูดรูด รูด อืมหมดแล้วครับสุดหล่อ สุดหล่อหมดแล้วนะครับอืมขอแม่จับหนูหน่อย หนูกินแล้วก็ให้แม่จับลูกหน่อยดิจับ <laughs> จับหน่อยนะครับอืมจับหน่อยนะครับ อ่ะเลียปาก ปากแล้วเลียปากแล้ว หืม แข่งตัวไหม แข่งตัวเสริมหล่อไหม หืม ไงลูกอ๋ออ่ะแข่งตัวหน่อยนึง อืม อ่ะหนูเก่งตัวลูกมาเก่งตัวแล้ว เก่งตัวให้เอฟซีเห็นหน่อยลูกเก่งตัวเสริมหล่อหน่อยลูกเออมันก็แบบนี้สิ ตัวแบบนี้สิคือจะเป็นลูกชายแม่เนี่ยอืม อืมเสริมหล่อหน่อยลูก อืม